เราจะเริ่มกันนะคะ เริ่มที่ในชีตสีชมพู ในข้อ 63 ข้อ 63 เนาะ ข้อมูลชุดใดมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากที่สุดคำว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากที่สุด หมายความว่าข้อไหนที่มีความหลากหลายของตัวเลขมากที่สุด ที่มีความไม่เหมือนกันน่ะมากที่สุดข้อนั้นคือข้อที่มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากที่สุด ข้อไหนลูก ใช่ก็ตอบข้อ 2 เลย แค่นี้เลย เขียนอธิบายไว้หน่อยว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากที่สุด ก็คือการแจกแจงข้อมูล การแจกแจงข้อมูล มีความหลากหลาย มีความหลากหลาย การแจกแจงข้อมูล มีความหลากหลาย ต่อไปนะคะไปข้อ 64
แค่เนี้ยเหรอ
ใช่ข้อนี้แค่นี้
ครูหนูไม่ได้เอามา
ไม่เอามาเดี๋ยวค่อยไปจด
การแจกแจงข้อมูลมีความหลากหลาย
การแจกแจงข้อมูลมีความหลากหลาย แต่ถ้าเขาถามว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่มีค่าน้อยที่สุดหนูจะตอบอะไรน้อยสุด
500 500 500 500
ห้า ข้อห้า
ข้อไหน
ข้อห้า
จริงอ่ะ
ข้อหนึ่งป่ะ
ข้อสาม
น้อยที่สุดข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
<laughs> ข้อหนึ่งดิถ้าน้อยที่สุดหมายความว่าตัวไหนที่ต่างกันมากน้อยสุดก็นี่ข้อหนึ่งมันมี500ตัวเดียวเลย
ครูมองไม่ชัดเลยอะ
เลื่อนขึ้นมา นี่ครูขยายเต็มที่แล้วนะ หมดแล้วเนี่ย
แค่ครูอะไรชัดแล้ว
ชัดแล้วก็เต็มจอแล้วนะ ต่อไปนะคะ 64 64 เขาให้ตารางแจกแจงความถี่แสดงอายุของเด็กที่เรียนว่ายน้ำมา เขาถามหาอะไรคะข้อนี้
ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ
ค่าเฉลี่ยเลขคณิต
x bar
ดูเด็กกลุ่มนี้ต้องกับข้อใด
ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแทนตัวอะไร
x bar
x bar
ป่า
เขาถามหา x bar พอเขาถามหา x bar หนูต้องผุดขึ้นมาในหัวแล้วสูตรการหา x bar บอกว่า
ซิกมาอะไร ซิกมาส่วน
ไม่ใช่ มันมีซิกมาก่อน นี่มันมีตรงนี้ มันมีตรงนี้
ซิกมา x
ซิกมา x ส่วน
อะไรรวมๆอ่ะ
n บวกหนึ่ง
ไม่ใช่
อะไรรวมอ่ะ
ส่วน n อย่างเดียว n บวก1มันตำแหน่งที่ กับสูตรอีกสูตร
อะไรที่มันมีรวมๆอ่ะ
x bar เท่ากับซิกมา fx
อะไรมีช่วงรวมอ่ะไม่มีรวมอ่ะ
ส่วน n อันนั้นยังไม่ใช้ ใช้สูตร2สูตรนี้ก่อน
รีบ
สูตร2สูตรนี้ใช้ต่างกันตอนไหน สูตรบนใช้เมื่อข้อมูลให้มาเลย ให้เป็นก้อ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 นมาเลย เช่น นักเรียนห้องนี้มีส่วนสูง150 140 175 180 อันนี้ใช้สูตรบนก็คือสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n แต่ถ้าข้อมูลให้มาอยู่ในรูปตารางเหมือนข้อนี้ เราจะใช้สูตร x bar เท่ากับซิกมา fx ส่วน n ตัว f ย่อมาจากอะไร
จำนวนเหรอ
หนูเห็นเปล่าคำว่า fx หมายความว่า f คูณอยู่กับ x แล้วเอามาบวกกันทั้งหมดซิกมาคือผลรวม ถูกไหม ทีนี้หนูต้องมาดูก่อนว่าช่องไหนในตารางนี้คือ f และช่องไหนคือ x
ช่องแรก F
ช่องอายุเป็นอะไร
S
เนี่ยเห็นป่ะนี่มีสองช่องนะ
X คือความถี่
ไม่ใช่ ช่อง f ความถี่มันจะเป็น f แสดงว่าอายุจะเป็น x
เอามาคูณกัน
ใช่ แต่ครูถามหนูก่อนว่า n ข้อมูลของ การแสดงอายุของเด็กมีทั้งหมดเท่าไหร่ n ข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ
N
n หนูหาได้จากอะไร
40
หาได้จากอะไร
หาได้จากจำนวนคนทั้งหมดรวมกัน
ถูก หนูต้องเอาจำนวนคนทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่
30 40โอ้โห
10 บวก 10 บวก 10 เป็น 30 อีก 5 กับ 5 เป็น
40
40 เลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมาเร็ว ครูขยายไม่ได้แล้ว เป็น 40 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้สูตรไหนนะ สูตรบนหรือสูตรล่าง
ล่าง
สูตรล่าง เพราะฉะนั้นเรามาตั้งหากัน จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา fx ส่วน n
จาก ซิกมาคือผลรวม
ซิกมาคือผลรวมของฝั่ง f คูณกับ x
F คูณกับ X
อันแรกหนูต้องเอา f คือ 5 คูณกับ x คือ
6
6 ถูกไหม ก็จะได้ 5 คูณ 6 บวกกับอะไร
5 คูณ6 บวก 10คูณ7
10 คูณ 7 บวกกับ
15บวกคูณ8
15 คูณ 8
10คูณ9
บวก 10 คูณ 9 ตัวส่วนคือ
40
40ทำอะไรเหรอ เขียนไทย
พูดฟังอยู่
คงอย่างนั้นแหละ
30
แต่เรียนอยู่หูเราฟัง
6 5 เป็น
30
30
บวก70
บวก 70
บวก120
บวก 120
บวก90
บวก 90 ตัวส่วนจะเป็น 40
310 310ส่วน40
ด้านบนบวกกันได้เท่าไหร่
310
310
เราไม่ออกอะไร
ส่วน 40 0ตัด 0
0
0 เหลือ 31 ส่วน 4
7 4 1 4
4 อะไรได้ 31
7
4 7 28
4 8 32
4 8 3 2 เกินไหม
เกิน
เกิน เพราะฉะนั้นจะเป็น 7 7 ตัวนี้เป็น 7 ปีหรือ 7 เดือน
7 เดือน 7 ปี 7อะไรไม่รู้ไม่มีโจทย์
ดูอายุในตารางซิในตารางเขาให้อายุเด็กเป็นปีหรือเดือน
ไม่เห็น
ปี
ในตารางอ่ะขึ้นไปขึ้นไป นี่ในตารางเนี่ยเขาให้เป็นปีหรือเดือน
ปี
เป็นปี แสดงว่าหน่วยที่เราออกมาเป็น7อะไร
ปี
7 ปี
7 ปี
กี่เดือนไม่รู้
แล้ว4 7 3เอ้ยไม่ใช่4 7 28 เหลืออีกเท่าไหร่ถึงจะถึง 31
3
3 เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน4นี้มีหน่วยเป็น
เดือน
ไม่ใช่เป็นปี
ปีเหรอ
เราต้องทำเป็นเดือนเอา1 ปีมีกี่เดือน
3 คูณ 12 12
12 เดือน
คูณทั้งเพศทั้งขอดเหรอครู หรือว่าคูณตัวเดียว
คูณตัวเดียว ตัวไหนตัดได้ตัดกัน
4 3 12
4 1 4 4 3 12 เอา3คูณ3ได้
9
9
9
9นี่เป็น9ปีหรือ9เดือน
9 เดือน
9เดือนแล้วเพราะควร12แล้ว
ข้ออะไร
ครูขอถ่าย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถ่ายทีเดียว เพราะฉะนั้นข้อนี้หนูตอบ7ปีกี่เดือนลูก
9 เดือน
9เดือนตอบข้อไหน
ไม่รู้
สี่
ข้อ4ถ้าครูย่อหนูก็ไม่เห็นดิ มันได้เต็มที่แค่เนี้ย
ซื้อแพง
โจทย์ o-net มันไม่ได้คิดชั้นเดียวนะคะ
แล้วเขาคิดหนูจะทำได้ไหมคุณเนี่ย
ถ้าหนูไม่แม่นเนื้อหา ทุกอย่างก็จบนะลูก
อะไรเกี่ยวอะไรของเราอะ ไม่ใช่กูดูใช้เอาไปเอาไม่ชอบสีชมพูสีชมพูเอ้ยไม่ได้
กูซื้อมาเป็นแพ็คใช่ไหมเนี้ย เห็นใน Shopee สวัสดีค่ะ
อ่ะไปต่อข้อ65หนูเข้าเรียนมหาลัยอ่ะเธอปีแรกอ่ะหนูต้องเรียนแมท1ด้วยนะ
คนละเหรอคะ
ถูก
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
แล้วแต่ไม่รู้ว่าราชภัฏนี้เรียนไหมแต่ทุกที่อ่ะส่วนใหญ่มันจะเรียนพื้นฐานคณิตด้วย เพราะฉะนั้นหนูไม่อย่าคิดว่ามันจะหายไปจากชีวิตหนู
ค่ะ ไปกิน
นี่คณิตก็เจอคนนี้
แต่มันอาจจะไม่ยาก ครูคิดว่านะ
ไม่เหลือจริง
เพราะครูคิดว่ามันไม่ยาก อันนี้ครูก็คิดว่ามันไม่ยาก แต่หนูอาจจะยากแล้ว
นี้มันไม่ยากหรอกนะถ้าคนที่หารเป็นไม่เป็นอ่ะคูณอ่ะ หนูคูณก็หารไม่เป็นอ่ะ
ยากแล้วนะเนี่ยถ้างั้นยากแล้ว
ยาก
ยากมากๆแล้ว หนูต้องพยายาม หนูอย่าทิ้งมัน อย่าทิ้งมันไปเลยอ่ะ มันต้องใช้
แต่ชอบบรรจุนะตอนโตอ่ะ
ครูแล้วมหาลัยต้องใช้อะไรหรอคณิตอะไรอ่ะ แบบหมวดหมู่ไหนอ๋อคณิตอ่ะ
ไม่รู้ครูไม่รู้เลยว่าหนูไปเจออะไร เพราะแต่ละคนเรียนคนละสาขา แต่ส่วนใหญ่มันต้องเรียนแมทที่เป็นตัวพื้นฐาน แต่ครูไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนของราชภัฏอะนะ ข้อ65ค่ะ
รู้จักคนแล้ว
มีคนที่ชื่อผ่องศรี ผ่องสีเก็บข้อมูลจากน้อยไปหามากได้ดังสิ่งที่ปรากฏอยู่เรียงแล้วด้วย แต่หลังจากนั้นผ่องสีอยากเพิ่มข้อมูลอีกกี่ตัว
อีกหนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งค่า เดิมมันมีอยู่กี่ค่าแล้วเนี่ย เดิมมีกี่ค่าคะ
สอง
ฮะ
5 11
ทำไมว่าได้12วะ
นับได้เท่าไหร่
2
12 n เดิมนะครูเขียน n เดิมนะ คือ 12 เขาต้องการเพิ่มอีกหนึ่งค่าแสดงว่า n ตัวใหม่ของครูคือเท่าไหร่ 13 n คือจำนวนนะ เราเรียนกันมาแล้วนะคะ n เดิมก็คือจำนวนเดิม มี 12 ตัว จำนวนใหม่จะเป็น 13 ตัว หลังจากที่ผ่องสีเพิ่มข้อมูล ค่าใหม่เข้าไปในข้อมูลเดิมแล้ว ข้อความใดที่เป็นไปได้ให้หนูแก้คำว่าเป็นไปได้เป็นเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
ตาไม่ดีแล้ว
เป็นไปไม่ได้ ไม่เอาชีตมาเหรอ
ไม่ได้เอามา
เป็นไปไม่ได้
อุ้ย เป็นไปแล้วอะ
อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่าเดิม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่าเดิม
ไม่
จากสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตว่ายังไงนะ พิจารณาข้อหนึ่งนะคะ
X
x
bar
สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ x bar เท่ากับ
ซิกมา x
ซิกมา x ส่วน n
ส่วน n
ซิกมา x ส่วน n ข้อนี้ใช้สูตรซิกมา x ส่วน n เพราะว่าเขาให้ข้อมูลมาเป็นก้อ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 นแล้ว ตอนนี้เรารู้ซิกมา x ยัง ซิกมา x คืออะไร
110
จำนวนในนี้จำนวนของ
ซิกมา x หาได้จากอะไรลูก
110 118
หามาได้จากบวกอันนี้ทั้งหมดไง อันนี้คือค่า x ทั้งหมด ซิกมาคือผลรวม ก็คือผลรวมของ 110 บวก 118 บวก 130 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 240 นี่คือการหาซิกมา x แต่เราจะหาแค่แนวโน้ม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้ซิกมา x เดิม ครูกำหนดให้เลยนะคะ ก็คือค่า x จะได้ไม่ต้องหาออกมาเป็นตัวเลข ถ้าหนูเสียเวลาไปบวกลบเลข มันก็จะเสียเวลาไปอีก เราไม่ได้ต้องการจำนวนเป๊ะๆ เราแค่ต้องการว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันเท่าเดิมไหมเมื่อข้อมูลเปลี่ยนเป็น 13 ตัว วิธีการหา ข้อมูลชุดนี้ สูตร x bar เดิม x bar ห้อยเดิมของครูหมายความว่าข้อมูลยังเป็น 12 ตัวนะคะซิกมา x ของครูจะแทนด้วยอะไร
เยอะมาก
ซิกมา x ตัวนี้ค่ะในสูตรของครูจะแทนด้วยอะไร
12
นี่ไง x ซิกมา x เดิมของครูคือ x เพราะฉะนั้นซิกมา x ของครูแทน
X
x n ของครูแทนด้วย
12
12ส่วน x bar ใหม่ x bar ใหม่ x bar ใหม่ตัวด้านบน ถ้าข้อมูลของครูนี่คือ x bar เดิมถูกไหมไอ้นี้ทั้งหมดคือ x bar เดิม ถ้าตัวใหม่ ครูเพิ่มตัว a ลงไป ครูเพิ่ม a เป็นตัวที่ 13 แสดงว่าซิกมา x ตัวใหม่ของครูก็คือต้องเอาทั้งหมดนี้บวกกันแล้วบวกกับค่า a ถูกไหมคะ เป็นซิกมา x เพราะฉะนั้นซิกมา x ตัวใหม่ของครูมันก็คือ x
บวก
บวก
A
a ส่วนเป็น
ส่วน 13
13
A
a มาจากตัวที่เราจะเพิ่ม เราจะสมมุติให้ a คือตัวที่ 13 ก็เลยต้องบวก a เข้าไป แล้วช้อยข้อที่ 1 ของข้อนี้มันบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเอา x bar เดิมกับ x bar ใหม่จับมาเท่ากัน จับมาเท่ากันลูก หนูก็จะได้ x ส่วน 12 จะเท่ากับ
X บวก 1 X A
x บวก a ส่วน
3
13 จับ x bar เดิมกับ x bar ใหม่มาเท่ากัน แก้สมการหาค่า a ย้าย 13 ไปคูณ x จะได้เป็น
13ส่วน12
เดี๋ยวเราย้ายเลย มันก็จะเป็น 13x ย้าย
ย้าย12
12 ไปคูณฝั่งนี้
จะเป็น 12x
12 คูณ x ได้
12x
12x 12 คูณ a ได้
12a
12a เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะได้เป็น 12x บวกกับ 12a แก้สมการหาค่า
12
a ค่ะ ทำไงต่อดี ตัวไหนที่มีตัวแปรเหมือนกัน จับมาไว้ฝั่งเดียวกัน หนูก็จะได้ 13x
บวก
คูณ12
เอ้ยบวกเป็นลบ
ใช่ เอามาลบ 12x
ย้ายข้าง
เท่ากับ 12a ถูกต้องค่ะย้ายข้างเพื่อให้มันอยู่ฝั่งเดียวกัน
เท่ากัน
ที่มันกลายเป็นลบเพราะตรงนี้มันบวกกันอยู่ ไปฝั่งนี้กลายเป็นลบ 13x ลบ 12x เหลือ
1x
x เดียว จะเท่ากับ 12a a ของหนูตอบเท่าไหร่
12ลบ
a
12x เหรอ
12 ทำอะไรอยู่กับ a
คูณ
คูณอยู่ย้าย 12 ไปเป็น
หาร
หาร
หาร แสดงว่า a ของหนูตอบ
12
12หาร x เหรอ
x มันอยู่ที่เดิมถูกไหม
ค่ะ
แล้วเอา 12 ไปทำอะไรนะ
x ส่วน 12
หาร 12
x ส่วน 12 แสดงว่าตอนนี้ค่ะ หนูได้ค่า a มาแล้ว ค่า a ของหนูคือ x ส่วน 12 ซึ่งค่า a ของหนูจะมีค่าเดียวกับค่า x bar เดิม เห็นป่ะ เท่ากัน
เท่ากัน
ถ้ามันเท่ากันอย่างนี้นั่นหมายความว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต
เป็นไปได้
เท่ากัน
เท่ากัน ในเมื่อมันเท่ากัน เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้ แสดงว่าข้อที่
ทิ้ง
1 เป็นไปได้
เป็นไปได้ข้างนอกเป็นไปได้ ก็ทิ้งมา
มาดูข้อที่ 2
อะไรอะ
ข้อที่2คือมัธยฐาน มัธยฐานคืออะไรนะ มัธยฐานหายังไง อ๋อ ใช่ มันไม่พอข้อนี้ มีกระดาษ A4 อยู่ในลิ้นชักบนโน้น ไปเอาหน่อยลูก กระดาษ A4 อยู่ในลิ้นชักบนสุดอะ แจกเพื่อนให้ครูหน่อย มีแค่นั้นเหรอ
ที่เหลือเป็นกระดาษ
เหลือเยอะเปล่า เหลือหน่อยเดียวเหรอ บอก
เออมันมีไอ้นี่จะทำมามีทำไมมึงไม่ให้คนที่เขาอยากทำ
เหลือปะ
เออมันทำไม่เป็น
ไม่ไม่ได้เอามา
เออไม่ได้เอามาด้วย
อะไรนะ
ให้ใครได้ครูกดแจกตังค์
ให้ใคร เอาไหมใครอยากได้เอาไหม
เปล่า เอาที่เพื่อนก่อนได้ไหม เดี๋ยวครัวมาคืน
เอองั้น
ให้มีมึงไม่เอา
ให้ใคร
ให้มีก็ได้
ครูอัดวิดีโอไว้ให้หนูนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนเรียนในวิดีโอ อ่ะ ข้อ2 มัธยฐานเท่าเดิม คำว่ามัธยฐานคืออะไร
เรียนใหม่เลย
ตัวที่มันมีเยอะๆที่สุดใช่ป่ะ
ไม่ตั้งใจเรียน
อะไรนะ
ตัวที่มันมีเยอะที่สุด
ไม่ใช่ อันนั้นพิซซ่า เอ้ย ฐานนิยม
คุณน่ะที่มันมีสูตรพิสูจน์อ่ะ
จะแจกกระดาษ
มัธยฐานคืออะไร
ตูโต้
ไว้หน่อยดิ
มัธยฐานคือค่ากลาง ก็คือ
พอกลางข้อมูลอ่ะ
ถ้าหนูเรียงข้อมูลปุ๊บ ตัวไหนอยู่ตรงกลาง ตัวนั้นคือมัธยฐาน ตาย มี 2 4 6 8 7 ไม่ใช่
160 170 170
อันนี้ไม่ใช่
170ป่ะ
170 ใช่ ตรงเนี้ย สมมุติถ้าหนูตัด 110 240 118 230 130 220 210 215 210 50 290 หนูจะเหลือ 160 กับ 180 ที่อยู่ตรงกลาง
เอาตรงกลาง
หนูก็เอามาบวกกันแล้วหาร 2 ครูขอ
ได้170
ตรงนี้ก่อน มัธยฐานหนูนะ มัธยฐานหนูได้มาจาก 160 บวก 180 แล้วหารด้วย 2 จะตอบ 170 ซึ่งถ้าหนูเพิ่มข้อมูลทางด้านขวา ถ้าหนูเพิ่มข้อมูลฝั่งนี้เป็น 250 ครูถามหนูว่ามัธยฐานจะเป็นอะไร 180 จะกลายเป็น 180 ทันที แต่ถ้าหนูเพิ่มข้อมูลไปทางด้านซ้าย สมมุติเพิ่ม 90 อันนี้ไม่มีแล้วนะ มัธยฐานหนูจะกลายเป็น
160
160 ทันที แต่ถ้าหนูเพิ่มแตกละแต่ถ้าหนูเพิ่มข้อมูลไปตรงกลาง เพิ่ม 170 ไปเลยตรงนี้
170
มัธยฐานคือ 170 เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่มันจะเท่าเดิมไหม
มีโอกาส
มีโอกาส เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไปได้ไหม
ได้
เป็นไปได้
ครูว่าเขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าต่อจากอันไหน
ถูก ขอสรุปอยู่ตรงนี้ ขอเขียนให้เสร็จก่อนนะ ถ้าเพิ่มข้อมูล ถ้าเพิ่มข้อมูล คือ 170 ลงไป คือ 170 ลงไป ก็สามารถ ทำให้มัธยฐาน ทำให้มัธยฐาน เท่าเดิมได้ เท่าเดิมได้ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ จบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ